สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ P โฟร์
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ
จี Play for Gamer รายการเกมพวกคนเล่นเกมกับผมวินกุ้ง
ผมอุ๋ยครับ
และผมคุงป่านครับ
ปานคุ้ง
คุงปัง
เออนั่นแหละ
คุงปังอะคุงปังอะ
อืม กุ้งคุงคุงคุงปัง
เป่าตรงเป่าตรง โอเคช่วงนี้ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้
พอแล้ว
อืม
งานมหกรรมเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกงานหนึ่งแล้ว Tokyo Game Show สองพันสิบสี่สองพันสิบสี่
ครับผม พอแล้วพอแล้วยาวไป
สี่
ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ประมาณอาทิตย์หน้าก็จะมี
ใช่
อืม
ก็ ก็ที่ผ่านมาก็มีทั้ง G-Star ก็มีทั้งไทเป
อืม
อืมครับ
Gamescom หรือแม้แต่ อี สาม
แล้วก็ใช้หน้าจอย
อืม
ใช่ เดี๋ยวก็ดูกันว่างานนี้จะมีอะไร แต่ก่อนอื่น
อุ้ยอย่าลืมดิ
ทำไม
ที จี เอส Big ไง
อ๋อใช่
อืม
รู้สึกว่าเขาจะมีงานแถลงข่าวในอาทิตย์หน้าอยู่เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
ครับผม
แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูได้
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่บอก เราเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายรายการเราบอกทางนั้นคุณวินมาดูกันว่าช่วงที่ผ่านมามีข่าวอะไรอัปเดตของวงการ Game Online บ้าง
แน่นอนครับผมเมื่อเริ่มจากข่าวแรกกันก่อนเลยก็คือเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
ครับ
มาเลขสวยนะเนี่ยเก้าเดือนเก้าทาง INI ทรี นะครับจัดงานแถลงข่าวเปิดเกมยิงเกมแรกของเขานั่นก็คือ GUNZ ทู
อืมครับ
พูดเกมพูดถึงเกมนี้แล้วมันเศร้า
มันปวดมันปวด
ก็ไอ้เนี่ยมันเป็นหมูโอ้ผู้ผิดมันเป็นไก่
ผักต่างหากล่ะ
อืม อ่า
อ่ะงานนี้ซึ่งงานนี้นะครับเขาจัดกันที่โรงภาพยนตร์สกาล่าครับผมสยามสแควร์นะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมตามสัญญาณแล้วนะครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
อ่า
INI ทรี จะ มีเกม Action Shooting นะคะให้กับทุกๆคนนะคะ จะเป็นเกมที่ได้อรรถรสใหม่นะคะ จะเป็นเกมที่ถือว่า INI ทรี เนี่ยบอกเลยนะคะ เราไม่เคยทำเกมลักษณะนี้นะคะ ในรอบ สิบ กว่าปีที่เราทำมานะคะ เราจัดเต็มๆ เป็นปีที่เราจะนะคะรุกนะคะ ปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ เกมนี้จะเป็นเกมที่เราเต็มที่กับ e-sport นะคะ ก็จะขอสนับสนุนวงการ e-sport ของเมืองไทยนะคะ INI ทรี
อ่ะ
อืม
โอเคเป็นไงเจ๋งไหม
อืม
ยิงกันสนั่น
ไอพิธีกรนั้น ไม่มีใครที่ใครนะที่ใส่เสื้อ
<laughs>
ที จี พี แอล อะไรเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไอ้ที่ผมมาแวบๆใช่ไหม
เออ อย่าไปพูดถึงคนนั้นเลย
เออ
พอ
มันเกรียนมาก
<laughs> ไปก่อกวนดูสิไปก่อกวนทีมน้องเขาทุกแพ้เลยอ่ะดูสิ
<laughs> อืมนั่นน่ะสิโอเคสำหรับเกมนี้นะเกม
เออ
GUNZ ทู นี้นะครับจะ close beta วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ครับผม
อ่า
แล้วก็จะ open beta วันที่ สอง ตุลาคมนี้นะครับ
อ่า
ก็รอเล่นกันได้เลย
ครับผม
นะครับก็อีกข่าวหนึ่งเป็นงานแถลงข่าวเหมือนกัน
อ่า อืม
ครับ
ก็ประมาณเมื่อวานซืนก็ประมาณวันพฤหัสเนาะ
ครับ
ก็คือ Winnner ทาง Winnner ออนไลน์นะครับแถลงข่าวเปิดเกม FOX Online ครับผม
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปครั้งก่อน
ใช่แล้ว ก็เป็นนะเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จาก Kingsoft นะครับผม
อืม
จากผู้พัฒนา X-Shot ที่โรงแรม Grand Center Point Terminal ยี่สิบเอ็ด ครับผม
อ่า
อืม ก็งานนี้นะครับมีพรีเซนเตอร์น่ารักน่ารักเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างน้องมันแก้วมาด้วยนะครับ
อืม
ก็แหม ดูภาพนี้ เปรี้ยวปาก
ทุย
<laughs> อ่ะโอเค ไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าครับผม
อืม
เราก็มีสโลแกนว่าเกมจิ้งจอกสาวสามก๊กอบคุณธรรมนะครับยังมีอีกนะครับก็คือเป็นระบบการ์ดนะครับ ระบบการ์ดของเกม Fox เนี่ยนะครับเขาจะนำเป็นการ์ดนะครับของตัวละครสามก๊กนะครับยกตัวอย่างอาจจะเป็นการ์ดลิโป้การ์ดกวนอูนะครับซึ่งการ์ดพวกนี้เนี่ย มันจะมีเป็นเป็น status ของมันเช่นอาจจะเพิ่มค่า dodge ค่า critical damage นะครับการ์ดแต่ละแบบเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดนะครับจากเลเวลหนึ่งสะสมค่า อี เอ็กซ์ พี ของมันขึ้นเป็นเลเวลสองเลเวลสาม ซึ่งตรงนี้จะเพิ่มค่าความสามารถขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่ง นะครับ Hero Soul เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนที่จะคอยอยู่ข้างๆเราครับเวลาเราเดินไปไหนมาไหนไปช่วยต่อสู้กับ monster เนี่ย ตัว Hero Soul เนี่ยก็จะออกมาช่วยช่วยสู้กับเรา นะครับซึ่ง Hero Soul เนี่ยเราจะสามารถหาได้จาก monster ใน map นะครับนะครับรวมไปถึง Hero Soul ระดับพวกขุนพลของสั่งสามก๊กกวนอูลิโป้ต่างๆเนี่ยสามารถหามาได้เหมือนกันครับนะฮะแล้วก็ครับนะฮะมันเผาหรือมันบดนะครับโดนเธอเข้าไปเนี่ยละเละเลยนะฮะ
อย่าแพ้นะเว้ย
เร็วยัดกินอ้าปากกินกิน ไม่ได้หมดบอกไม่ได้ค่ะอาร์ตอย่า
แบบไม่ต้องเหลือสักเซนนะวิน
อย่าเพิ่ง
วินไม่ต้อง
อย่าเนียน
วินไม่ต้องเหลือวินวินไม่ต้องเหลือนะวิน
นะคะหนึ่ง สองสามกันค่ะสองเซนกับกิจกรรมสอง
วินไม่ต้องเหลือ
ไหนอย่าให้อย่าให้เห็นเท้านะอย่าให้เห็นเท้า อ่ะเอ๊ะค่ะพี่นั่งค่ะนั่งลงค่ะพี่
นี่เลย
จริงเหรอ
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ
เลือกผิดชีวิตจบนะเปลี่ยนนะคะ นั่งเลยค่ะลูกนั่งเลยค่ะ
นิดนึงครับมันเป็นค่อนข้าง adult game คือเกมที่ค่อนข้างเป็นคนที่มีอายุสูงขึ้นมานิดนึงหน่อยเพราะฉะนั้นการนำเสนอในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น จุดๆคุณธรรมเพราะฉะนั้น Fox Online จะเสิร์ฟ จะเติมเต็ม สิ่งที่ hardcore gamer มีความต้องการ ซี บี โอ บี ติดตามเมื่อไหร่เจอน้องมันแก้ว ทั้งตัวเป็นๆและก็ในเกมแน่นอน เพราะฉะนั้น
รอก่อนนะครับว่าใครอยากเล่นเกมนี้ รอก่อนเขาว่าเขายังไม่บอกว่าเขาเปิดตอนไหน
จริงๆผมไม่สนใจข้อมูลเกมนะผมสนใจหาคุณวินกับคุณอุ่นนี่แหละที่ไปกินป๊อกกี้อะไรกับ
อืม อืม
คุณมันแกกับคุณมันเผา
แต่ขอโทษนะผมโชคดีนะ
เออรู้แล้ว
ผมก็โชคดีนะ
เออ แล้วผมก็โชคดีกว่า <laughs> อ่ะแต่ ข่าวเกมนี้ก็ยังไม่จบนะครับ
เป็นไง
อ่ะเมื่อหลังจากที่ช่วงค่ำๆหลังจากนั้นช่วงค่ำๆซึ่งปกติแล้วอะรายการแฟนเพจของเราเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับว่า
อืม
ภาพแถลงงานแถลงข่าวบรรทับบรรยากาศแบบสดๆอะ
อืม
ผ่านทางแฟนเพจกันแทบทุกงานเลยทีเดียวที่เราไปกันนะครับซึ่งมันมีภาพภาพหนึ่งเนี่ยแหละ
อ่ะ
ที่ไปจ๊ะเอ๋โดนใจเข้าไป
อืม
นะครับก็คือภาพไอ้กล่องอะกล่องกล่องเนี่ย
ใช่ ที่จริงมันเป็นกล่องอะไรครับเนี่ย
กล่องกล่องนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นกล่องที่ใช้สำหรับการใส่พวก Presentation ของสำหรับสื่อมวลชน
นะเพลงในวันนี้
อืม
นะครับ
นี่ก็เป็นพวก artwork ของตัวเกมพวก screenshot เท่านั้น
ใช่ แล้วก็รวมทั้งข่าวของตัวเกมให้เรา copy กันด้วยไม่ใช่แล้ว
อ๋อสูตร Control
มักง่ายนี่วะมักง่ายนี่วะ
Control A Control C Control V Control S
เอ้ยมุกฉันด้วย
คือหลายคนเข้าใจผิดว่าอันนี้มันเป็นกล่องเกมจริงๆมันไม่ใช่
อืม
อ่า
มันคือกล่อง press kit ที่จะใส่ที่บอกคือพวกวิดีโอเป็นพวกไฟล์อะไรประมาณนี้
อืม
อืมเพื่อที่เรานำเสนอต่อไป
ใช่
ใช่ก็นะครับก็ แต่เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วแหละ
อืม
ก็ หลังจากเนี้ย จะเป็นยังไงไปในทิศทางไหนกันต่อไปก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
อืม
ครับผม
โอเคข่าว Game Online ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม
เรื่องนี้วินวินจะไม่ขอยุ่งใช่ไหม
เรื่องนี้ไม่ขอยุ่ง
เอามาข้างนั้นมาที่ PC กันแล้วกัน
ข้าวไปครึ่งตัว
ข้ามไปครึ่งตัว
ข้ามเส้นไปครึ่งตัวแล้วเนี่ยไม่ขอยุ่ง
เราสามตัวเนี่ยแหละ เอามาข่าว PC กันดีกว่ามาติดไม่ได้ลงไป
อืม
อ่าโอเคขายที่ก่อนเลยเกี่ยวกับเกม DayZ
เดี๋ยวสิ
ผมเชื่อว่าหลายคนต่อให้ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ก็รู้จัก ไม่ใช่ไอ้ WarZ ไอ้ที่มันเป็นเกมก๊อปปี้ระบบของเกมมาแล้วทำให้โคตรห่วยแตกแต่ว่าแต่ว่าเสือกมีเซิร์ฟเถื่อนมาเปิดบริการเป็นคนละเกมกันเข้าใจเข้าใจผิด
อืม อืม
DayZ Versus Stand Alone หลายคนคุณจะซื้อมาเล่นแล้วนะครับ แล้วก็พบว่าของเกมมันก็จะมีบั๊กนู่นนี่นั่นตลอดเวลาทำให้ตอนนี้มีกลุ่มเกมเมอร์ของฝรั่งเขาคิดว่าเอ้ยกระลงมันจะไปรอดไหมเกมเนี้ย
อืม
ทีมทำเกมเขาจะทิ้งกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยทางโปรดิวเซอร์ของเกมนี้ครับผมคุณไบรอันฮิตเขาเอามาโพสต์เองเลยนะครับว่า พวกคุณยังศรัทธากับเกมนี้อยู่ไหม
อืม
เขาบอกเพิ่มนะครับว่าไอ้ที่คุณเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่เกมเวอร์ชันสมบูรณ์นะ มันเป็นเวอร์ชัน
อืม
beta มันกำลังพัฒนาอยู่ มันอาจใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีถึงทำให้เกมสมบูรณ์ได้
อืม
แล้วก็รู้ว่าเกมมันก็ไม่ออกมาดูดีอะไรนักหนา แต่เราขอสัญญากับคุณทุกคนเลยว่า คุณจะได้เล่นเกมระดับ Triple A อย่างแน่นอนเมื่อมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ไม่เดี๋ยว
อืม
เราอยากให้คนอดทนและติดตามเราอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณนั้น
ไม่เกมที่เขา ยัง beta อยู่เนี่ยเขายังเปิด
อ่ะ
beta ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ในระหว่างที่พัฒนาไปด้วยเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
อืม
คือขายเป็น Steam ไง
ไม่
in develop ไง คือคนที่เขาซื้อเกมนี้ปุ๊บเนี่ยไปรอไปเล่นเนี่ย คนก็คงยอมรับกฎของข้อนี้ว่าเกมไม่ได้เวอร์ชันสมบูรณ์นะ
เกมไม่สมบูรณ์แต่จะมีการพัฒนาต่อ
ใช่แต่ว่าคือ ใช่คือคนจะเป็นปากเสียงก็เป็น feedback ให้กับทางทีมพัฒนาเกมเนี่ยเอาไปทำเกมต่อ
อืม
อืม อันนี้คือสิ่งที่คนที่เขาซื้อเกมเวอร์ชัน
อืม
beta ไปเนี่ยเขาก็รับรู้ แต่แต่ว่าคือบางทีเกมมันก็ผ่านมานานแล้วอะมันไม่คือมีเกมไหนที่มันแบบ beta ขนาดขนาดนี้มาก่อนเนี่ย
อืม
เขาก็เลยกลัวว่าไอ้กระโหลกเกมมันเกมคือเกมมันดีกับเขาเขาคงกลัวไงว่าไอ้กระโหลกมันจะมันจะ
มันจะได้เล่นแน่ๆหรือเปล่า
คือไม่
ว่ามันจะพัฒนาเสร็จหรือเปล่าว่างั้นเถอะ
ใช่ประมาณนั้น
อืม
ก็เขาออกเขาบอกมาพูดอย่างนี้แล้วก็น่าจะไว้ใจได้นะก็น่าจะโล่งใจมาบ้างแหละ
อืม
อ่าฮะ
ไม่ไม่ทิ้งเหมือนกับ หลายๆจุดใช่ไหมหลายๆที่ใช่ไหม
ไม่ใช่ Game Online
<laughs>
มาข่าวที่สองนะครับผมนี่มาดูข่าวเกม racing กันบ้างดีกว่า เป็นข่าวเกมที่ไม่ค่อยจะคุ้นหูกันหลายคนคนชอบเท่าไหร่คือผมมาแบบเงียบๆ
อืม
อืม
แต่คือว่าเป็นเกมที่จับตามองกับเกมชื่อว่า Project CARS
อืม
เกมที่ทาง Slightly Mad Studio กับทาง Bandai Namco ได้ทำการเอามาประกาศวางวางจำหน่ายของเกมนี้แล้วนะครับผมที่ลงให้กับเครื่อง Xbox One Play โฟร์ PC ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ส่วนเครื่อง Wii U ทำเหมือนกันแต่ว่าจะลงปีหน้า มันน่าสนใจยังไงก็คือดูภาพ trailer แล้วกัน
โอ้โหละเอียดแบบสุด
ใช่ คือเกมนี้จะเน้นความสมจริงของการเคลื่อนที่ของรถ การโมเดลรถสภาพอากาศ
อืม
คุณจะเห็นว่าคุณเห็นเม็ดฝนคุณเห็นโคลน ควันฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นแบบชัดเจนมาก
ๆอืม
แล้วก็เกมก็บอกมาครับว่าเขารองรับความรู้สึกแบบการการขับรถแบบสมจริง แถมรองรับกราฟิกละเอียดขนาด โฟร์ เค ด้วย
อืม
อืมสี่เค
โอ้โห
มาแล้ว
แต่ว่าก็ที่ไม่บอก
เทคโนโลยี สี่ เค มาแล้ว
ใช่มาแล้ว
อืมงั้นก็แปลว่าคุณขับรถกลางฝนคุณต้องทำไอซ์บักเก็ตไปด้วยใช่ไหม
ก็จะ
ไปเล่นเอาเอาคิรันลิฟไป
<laughs> มีลูกเห็บด้วย
ไปเล่นเอาคิรันลิฟไป
<laughs> ปัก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 
แต่ก็จะไม่บอกนะครับว่า PC มันใช้ใช้ไปขนาดไหน ก็รอดูต่อไปโอเคข่าวสุดท้ายแล้วกันครับผม อันนี้เป็นข่าวเกมอินดี้เล็กๆจากทางญี่ปุ่น
อืม
ผมพูดถึง Tokyo Game Show มาแล้ว
อืมครับ
ขอเอาเอาเอาข่าวเกมนี้มาพูดก็เหมือนกัน ทาง Snake Attack Project เขาเป็นผู้พัฒนาเกมอินดี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคนทำเกมกี่คน เขาจะทำการเขาจะเอาเกมโปรเจกต์นี้ไปนำเสนอในงานของ
อืม
Tokyo Game Show ชื่อเกมว่า Dungeons and Darkness เป็นเกมใน Action อาร์ พี จี ก็เห็นภาพเป็นอย่างเงี้ย มันคือเกมมือถือนะครับ
อืม
อืม
ภาพกราฟิกก็เลยอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมาย
อืม
เกมนี้จะทำให้กับเครื่อง iOS Android แล้วก็แน่นอนทำ
Android
PC ด้วยในอนาคต
อืม
Windows Phone ได้ไหม
ไม่รู้ โดยจะทำโดยเกมนี้จะเป็นการลง dungeon ที่มุมมองของ first person ก็คือมุมมองแบบเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าเกมนี้จะเน้นความไวในการทัชในการทัชต่างๆเกี่ยวกับปุ่มต่างๆ
อืม
ก็เกมนี้ก็ยังไม่บอกนะว่าจะเปิดให้โหลดไม่โหลดฟรีเดี๋ยวต้องซื้อแต่ต้องจะซื้อนะ แล้วก็จะคันเสร็จตอนไหนด้วย แต่ว่าคือในการ Tokyo Game Show เนี่ย เขาจะให้เราเปิดไปลองเล่นแล้วก็ให้เราประมาณสอบถามว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างคุณชอบไม่ชอบแล้วปรับปรุงตรงไหนบ้าง มันก็ไม่แน่ว่าไอ้เกมเนี่ยอาจจะเก็บข้อมูลจากงานมานำเสนอต่อก็ได้
อืม
อืม
ก็ไม่แน่เหมือนกัน ฉะนั้นต่อเลยครับคุณคุณดุย
ครับผมก็มาต่อกันที่เกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งนะครับ ชื่อ Dengeki Bunko
อืม
Fighting Climax เราเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
อืม
นะฮะ
ครับ กับเกม Fighting อันนี้ของ Sega
อ่า
อืม
ก็ตอนนั้นยังอยู่บนเครื่อง Arcade
ใช่
นะครับ แต่ว่าตอนนี้เกมนี้มาอยู่บนเครื่องคอนโซลแล้วครับ
อ่า
อืม
โดยที่จะลงให้กับเครื่อง พี เอส สาม กับ พี เอส Vita
อืม
PC ไม่ก็ไม่เคยอ่ะ
อ๋อ อย่าไปหวัง
ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็มาที่ฝั่งคุณแล้วสิ
อย่าไปหวังเลย ก็แน่นอนครับว่าจะมีพวกปัจจัยสำหรับเกมคอนโซลนะครับที่เข้ามาใส่เข้ามา
อ่า
เช่นระบบการต่อสู้อ่าแล้วแล้วที่เป็นระบบ Quick Combination
อืม
อืม
คือจะกดแค่ปุ่มเดียวกดปุ่มเดียวรัวๆไปเลยก็ได้ก็จะเกิดกลายเป็นคอมโบที่
อืม
ใช้งานได้
อืม
นะฮะ แต่ก็ มีคอมโบปกติมีวิธีกดแบบปกติเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ได้มีอย่างเดียว แล้วก็นอกจากนี้จะมีการเพิ่มโหมดใหม่ๆ ที่เหมาะกับเรื่องเหมาะกับเครื่องคอนโซลนะครับ เช่นโหมดเนื้อเรื่อง
อืม
ให้สนุกกับเรื่องราวของการ cross เนื้อเรื่องของผลงานในเรื่องนี้
อืม
อืม
ที่มันมาเจอกันได้ยังไงอ่ะประมาณนี้
ระบบอีกระบบหนึ่งที่เหมาะสำหรับคอนโซลกับ PC ระบบ ดี แอล ซี
ไม่แน่ใจ ไม่รู้ครับ
เก็บตังค์ต่อ
ก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกระบบของการฝึกแล้วก็แล้วก็พวกโหมดออนไลน์นะครับ ก็เกมนี้ก็จะออกให้เล่นใน วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้
อืม
อืม
ก็อีกไม่นานละนะฮะอ่าโอเคข่าวสุดท้ายครับ
อ่า
คือช่วง
อ่าอืม
สัปดาห์ช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งหรือสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย มันจะมีงาน Press Conference ของ Sony
อืม
นะครับก็
อืม
มันเป็นงานเกี่ยวกับการ Pre มันเป็น Pre Tokyo Game Show ของ Sony อ่ะ
อ่า
อืม
นะฮะก็จะมีหลายเกมที่น่าสนใจเปิดตัวออกมานะครับ เช่น Dragon Quest Zero
อืม
นะก็เป็นมูโซเลยนะฮะ
อืม
เป็น ทหารตีกัน
เดี๋ยวนี้มาแรงนะอันเนี้ยมาแรงนะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็มีซีรีส์คริสต์มาสใหม่นะครับ มี Persona ห้า
อืม
แล้วก็ Disgaea นะครับ
อืม
ก็เกมพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเอามานำเสนอกันต่อ
อ่า
นะครับ แต่ว่ามีเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เปิดตัวในอันนี้เช่นกันนะครับ
อืม
ก็คือ Gundam Breaker สอง
อืม
นะเป็นเกม Gundam Action นะครับ ที่มีประเด็นเกี่ยวกับการต่อกันพา
ฮะ
ใช่ เอากันพามาต่อ
อืม
สามารถโมกันพาตัวเองได้อะ คือกันดั้มมันจะมีมันมีสูตรเยอะแยะใช่ไหม
อ่า
อืม
เราสามารถดึงเอาแขนนี้มาต่อกันดั้มตัวนี้ เอาหัวนี่มาใส่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันหมายความว่าเราจะเล่นเป็นของเป็นหุ่นกับเป็นตัวจำพาสู้กันนะ
อืม
ใช่แล้ว
อ๋อ
เราสามารถสร้างกันพาของตัวเอง
อืม
เฉพาะตัวของตัวเอง
มีมนุษย์มี
แล้วก็กันพานั่นแหละของเราเองไป สู้กันใน
อืม
ในเกมในเกมได้
อ๋อคือมนุษย์จะเป็นต้องเป็นตัวประกอบผมมาแป๊บหนึ่ง หรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นนักบินอยู่ในนั้นนะครับ
นักบินจะเป็นคนขับเป็นเงาเงาดำๆแล้วเป็นอะไรเอ่ย
คิดว่าไม่คิดว่าไม่
Toy Story เวอร์ชันกันดั้มเหรอ
ก็ ก็บอกว่าเกมนี้มันจะมีบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก
อืม
อืม
นะก็จะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันครับ
ก็ประมาณว่าคนไหนที่เขาไม่มีเงินไปซื้อกันพามาต่อเยอะๆก็ มาต่อตรงนี้กัน
ก็ซื้อเกมนี้แหละมาต่อกัน
เออมาต่อ
แต่ขนาดกันพา
เอามาใช้สู้ได้ด้วยนะ
ขนาดกันพายังไม่มีเงินซื้อเนี่ยจะมีเงินซื้อเครื่องเหรอคุณ
อ่ะมันประหยัดกว่านะ
ก็
<laughs> ประหยัดกว่าตรง
กันพา
ก็ไม่แน่หรอก
ไหนเนี่ย
กันพาจริงๆกล่องนึงมันกี่บาทนะคุณเว
มันมีหลายระดับหลายเกรดไง
ใช่มันมีหลายราคานะกันพลา
แล้วมันมันก็ไม่มีมีมีไม่กี่ตัวมันมีมันเยอะมาก
อืม
ฉันก็ซื้อมาเยอะๆปุ๊บผมว่าซื้อเครื่องเกมกับเกมเกมมาเล่นยังถูกกว่าเลย
อ่ะก็อยู่ที่คนชอบอาจจะ
อืม
แต่อย่างว่าแหละมันก็จับต้องไม่ได้อะมันเป็น
จับจับมือ
อืม
ดิจิตอล
อืมครับผม
ก็คือเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
อ่าแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าคืองานงาน Tokyo Game Show เนี่ยมันก็มีไฮไลท์หลายอย่างใช่ไหมที่เราก็จะไม่เคยเสนอข่าวมาก่อน
ครับ
เพราะที่เราสังเกตมาคือข่าวบางทีเขาก็ไม่ค่อยบอกว่ามันมีข่าวเกมอะไรบ้าง
ใช่
อืม
อืม
คือนั่งอยู่หน้าจอคอมแล้วเช็คข่าวเนี่ย รู้เร็วกว่าอยู่ในงาน
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เราไปอยู่ในงานเราไม่รู้เลยเลย
อืม
เราต้องไปดูหาดูเอง
อืม
แต่ถ้าอยู่หน้าคอมเนี่ยเราเช็คเน็ตเดี๋ยวก็มีโน่นมีนี่มีอัพขึ้นมาเรื่อย
ใช่
อืม
แต่สิ่งที่ต่างคือมันไม่ได้บรรยากาศจริงๆ
ๆนะ
อืม
อ่า
ถูกต้อง
งั้นเราก็ไม่ต้องไปใช่ไหม
นั่นสิ ยังไงดี
<laughs>
เอ๊ะจะบอกว่าเราสามคนมีตั๋วเครื่องบินไปนะ
อ้าว
อืม
เออ
เหรอ
เราสามคน P4G Team เราจะไปที่ Tokyo Game Show ครับผม
เย
อื
อ่า
้
ม
ครั้งที่แล้วผมไปเกาหลีคนเดียวเหงาครั้งที่เราไปสามคนเลยดีกว่า
เราไปกันหมดเลยครับผม
อ่าอาทิตย์หน้าเราจะอยู่ออกอากาศหนึ่งเทปนะฮะเพราะว่าเราจะอยู่ที่ Tokyo Game Show แล้วก็
เราจะที่ญี่ปุ่น
แต่ไม่ห่วงแล้วแต่ระหว่างนั้นเราจะมีการถ่ายทอดสดรายงานมาเรื่อยๆว่าเราไปเราไปเจออะไรบ้าง
ใช่แล้วอย่างเช่นเจอสาวนุ่งสั้น
อืม
เจอ ร้านของเล่นผู้ใหญ่
อืม
อืมร้านใช่ไหม
แล้วคอยยึดครับ
เอ้ยเราต้องเราเราต้องเปลี่ยนแนวเอาของพี่นี้มาแจกด้วยใช่ไหม
แล้วคอยยึดครับว่าผมจะพาคุณไปดูหน้าร้านก็ถีบคุณเข้าไปร้าน
<laughs>
<laughs> อ่าอย่าลืม
เอ้ยเดี๋ยวเจ้าของร้านก็ตกใจหรอกเฮ้ยพรุ่งนี้อะไรกัน
โอเคอย่าลืมกด Like แฟนเพจเราเยอะๆแล้วก็เราจะทำการรายงานสดให้ดูเลยว่าเออเราเดินทางไปญี่ปุ่นไปไหนบ้าง
อืมครับผม
อ่า โอเคก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ DKS Digital Key Store
จูโรปี้
เกมเทพครับ
สนุกครับ
Mega X Game
Manager เกมครับ
ร้านเฮปัน ดอท คอม ครับผม
ครับผมแล้วก็สองท่านนี้ Winnner Online กับ INI3 สำหรับงานแถลงข่าวที่เราเข้าไปทำข่าวมา
ใช่แล้ว
พร้อมกับเสื้อฟรี
เออโอเคขอบคุณมากใช่เลย
เซลฟี่ให้ดูด้วยนะ
โอเค
เซลฟี่แล้วก็เซลฟี่
โอเคอย่าลืมนะครับผมก็อย่าลืมอย่าลืมมาเจอกันในแฟนเพจของเราก่อนแล้วก็อีกสองสัปดาห์เจอกันครับผม
เราพบกันใหม่เทปต่อไปสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อุ๊ยตายละลืม DKS
ก็พูดสิ
อ่ะโอเค <laughs> เฮ้ย ดี อ่ะโอเคลืมจิ
ผิดคิวผิดคิวก็ไม่เป็นไรก็พูดไปเถอะเร็วๆเขาดูอยู่
อ่ะโอเค กิจกรรมประจำตั้งแต่เทปแรกนะครับ DKS Digital Key Store เฮ้ยไม่ work ว่ะ
อ่านเอาละ
เกมไม่เป็นไร
อ่านเอาละค่ะได้
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องมาขำเว้ย
ใครมาเขียนบทวะ
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย ตั้งแต่กิจกรรมตั้งแต่เทปแรกของเรานะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
DKS Digital Key Store